หนี่ฮ่าว สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินเจลินอีกแล้วนะคะ วันนี้เจจะมาแนะนำการเรียนต่อป.ตรีที่ประเทศจีนกันค่ะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากไปเรียนต่อประเทศจีน อยากพูดภาษาจีนได้ อยากดูซีรีส์แบบไม่ต้องมีซับนะคะ ต้องรอดูคลิปนี้เลยค่ะ ประเทศจีนนะคะ เป็นประเทศที่เด็กไทยไปเรียนต่อเยอะมากนะคะ เพราะความที่มันแบบไม่ไกลมาก แถมวัฒนธรรมก็จะคล้ายๆเมืองไทยนะคะ แล้วประเทศจีนก็เป็นประเทศที่การศึกษาดีระดับโลกเลยค่ะ ก็ด้วยความที่เจอยากไปเรียนต่อประเทศจีนนะคะ เจก็หาข้อมูลค่อนข้างเยอะ แต่เจอยากไปแถวเซี่ยงไฮ้เนาะ เพราะว่าเจไม่ชอบอากาศหนาวแบบแถวปักกิ่ง ก็เลยหาข้อมูลมหาลัยแถวแถวเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วเจก็อยากจะมาแบ่งปันให้ฟังนะคะ เพราะว่าข้อมูลในการเรียนต่อประเทศจีนเนี่ย เจรู้สึกว่ามันหาค่อนข้างยาก ซึ่งเจไม่ได้ใช้เอเจนซี่นะคะ เจก็สมัครเองจ่ายตังค์เอง แล้วก็ดำเนินการทุกอย่างเองค่ะ การที่เราใช้เอเจนซี่มันอาจจะสะดวกมากกว่า แต่ว่ามันก็จะเสียตังค์เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วเจไปถามอาจารย์ที่มหาลัยโดยตรงเลย คือบินไปถามเลย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสมัครได้เองไม่จำเป็นจะต้องใช้เอเจนซี่ค่ะ วันนี้นะคะเจจะมาแนะนำ3มหาลัยน่าเรียนที่ประเทศจีนกันค่ะ 3 มหาวิทยาลัยนั้นก็คือ fudanuniversity shanghaijiaotong University และ nanjinguniversity ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เจจะขอพูดถึงการศึกษาของเจก่อนนะ ตอนนี้เจกำลังจะขึ้นปี 1 ค่ะ ปริญญาตรี ไปเรียนที่ fudanuniversity ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยที่มหาลัยแรกนะคะ มหาลัยแรก fudanuniversity มหาลัยฟูตันนะคะ เป็นมหาลัยอันดับ 1 ของเซี่ยงไฮ้และเป็นอันดับ 3 ของประเทศจีนค่ะ ใน World Ranking นะคะ จะอยู่ที่อันดับประมาณที่ 40 ค่ะ มหาลัยฟูตันตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ก่อตั้งเมื่อปี คศ 1906 มีจำนวนนักเรียนประมาณ 31,000 คนค่ะ ที่ fudanuniversity นะคะป.ตรีส่วนใหญ่จะสอนเป็นภาคภาษาจีนค่ะ ภาคภาษาจีนคืออะไร ภาคภาษาจีนก็คือเราจะเรียนเป็นภาษาจีนหมดเลย จะต้องบินไปสอบข้อเขียนของเขานะคะ เป็นเหมือนข้อสอบสอบเข้า ซึ่งแต่ละคณะนะคะ requirement ในการทำข้อสอบเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป เราจะต้องมี HSK ระดับ 5-6 ค่ะ เพราะว่าเขาต้องการนักเรียนที่เข้าใจภาษาจีนอย่างถ่องแท้นะคะ ถึงจะไปเรียนภาคจีนได้ แต่ว่าที่ fudanuniversity ก็จะมีบางคณะที่เปิดสอนเป็นภาคภาษาอังกฤษ หรือว่าภาคอินเตอร์ค่ะ โปรแกรมแรกนะคะ ชื่อ MBBS โปรแกรมเนาะ เป็นโปรแกรมการแพทย์ค่ะ โปรแกรมนี้จะมีนักเรียนต่างชาติเยอะ และโปรแกรมที่ 2 UIPE โปรแกรมนะคะ เป็นของ School of Economics คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ โปรแกรมนี้แหละค่ะที่เจกำลังจะไปเรียนปี 1 UIPE โปรแกรมเป็นโปรแกรมใหม่ที่หลาย ๆ คนหรือหลาย ๆ เอเจนซี่จะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ fudanuniversity ถือเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของเซี่ยงไฮ้ ภายในมหาลัยจะผสมผสานทั้งความทันสมัยและกลิ่นอายความเก่าแก่ เจได้มีโอกาสไปเยี่ยมมหาลัยมา 2 ครั้งนะคะ บอกได้ว่าประทับใจมาก แคมปัสมีความร่มรื่น และก็บรรยากาศน่าเรียนมากค่ะ ที่ fudanuniversity นะคะจะมี International Student Office ซึ่งจะดูแลนักเรียนต่างชาติทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการสมัครเข้าเรียน วีซ่า หอพักนะคะ เว็บไซต์จะอยู่ตามนี้เลย สมัครได้ทาง online application นะคะ แต่วันที่ของแต่ละปีจะแตกต่างกันออกไปเนาะ และปีนี้เป็นปีโควิด ก็จะมีความแตกต่างกับปีอื่นอีกค่ะมหาลัยที่ 2 ที่เจจะมาแนะนำวันนี้นะคะ คือมหาลัย shanghaijiaotong University ค่ะ หรือว่าบางคนจะเรียกว่าเซี่ยงไฮ้เจียวทงนะคะ ก็เป็นมหาลัยอันดับ 2 ของเซี่ยงไฮ้เลยนะคะ และถือเป็นอันดับ 6 ของประเทศจีนค่ะ ในส่วน ranking ของในโลกนะคะ ก็จะประมาณอันดับที่ 60 มหาลัย shanghaijiaotong นะคะ ถือว่าเก่าแก่กว่า fudanuniversity มหาลัยแรกที่เจพูดไปตะกี้นะคะ เพราะว่ามหาลัย shanghaijiaotong นะคะก่อตั้งในปี 1896 ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงค่ะ มหาลัย shanghaijiaotong จะเหมือนมหาลัยฟูตั้นตะกี้นะคะ ตรงที่คณะส่วนใหญ่จะเปิดสอนเป็นภาคภาษาจีนค่ะ มหาลัยนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งมหาลัยที่เข้ายากนะคะ ด้วยความที่มันเข้ายากเนี่ยนักเรียนจีนที่เข้าไปเรียนที่มหาลัยเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นหัวกะทิมากๆ มหาลัย shanghaijiaotong จะมีชื่อเสียงด้านวิศวกรรมระดับประเทศนะคะ จะมีคณะอินเตอร์หรือว่าคณะภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จะเป็นคณะเกี่ยวกับวิศวกรรมค่ะ ส่วนสำหรับสายศิลป์อย่างเราๆนะคะ ก็จะไม่มีภาคอินเตอร์เลยเนาะ จะมีแต่ภาคจีนอย่างเดียวค่ะ ซึ่งตัวอย่างข้อสอบสอบเข้าก็จะมีอยู่ในเว็บมหาลัยค่ะ มหาลัย shanghaijiaotong ก็สมัครได้ทาง online application นะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมก็จะมีผลสอบวัดระดับ HSK TOEFL IELTS และบางคณะจำเป็นจะต้องใช้ SAT ค่ะ เจก็แนะนำให้ไปดูรายละเอียดของแต่ละคณะในเว็บไซต์ของเขาอีกทีนะคะ มหาลัย shanghaijiaotong มี 2 campus หลักๆนะคะ ซึ่งเจไปมาทั้ง 2 ที่แล้ว campus สู่หุยจะเป็น campus เก่าอยู่ใจกลางเมือง มีความขลังมาก คือมีความเก่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงค่ะ อีก campus หนึ่งคือ campus หมิงหาง จะออกแนวธรรมศาสตร์รังสิตแหละทุกคน ออกไปชานเมืองแต่รถไฟฟ้ายังไปถึงนะคะ ปี 1 กับปี 2 จะเรียนที่นี่ค่ะ ระหว่าง 2 campus นี้จะมี shuttle bus รับส่งนะคะ ตอนที่เจไปนะคะ ก็คือไปเดินเล่นค่ะ ไปชมบรรยากาศ แล้วก็พบว่ามหาลัยนี้มีของกินเยอะมากค่ะ อันนี้แหละที่สำคัญสุด ใครสนใจมหาวิทยาลัย shanghaijiaotong นะคะ เจจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเลยนะคะ มหาลัยสุดท้ายค่ะ คือมหาลัย nanjinguniversity ค่ะ จากชื่อก็บอกได้เลยนะคะ ว่าตั้งอยู่ที่เมือง nanjing มณฑลเจียงซูค่ะ เป็นมหาลัยอันดับ 8 ของประเทศจีนนะคะ แล้วก็เป็นมหาลัยอันดับที่ 120 กว่าๆของโลกค่ะ ก่อตั้งเมื่อปีคศ 1902 เมือง nanjing นะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ เมือง nanjing นะคะ เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศจีนค่ะ แต่เจขอบอกเลยนะว่า เมือง nanjing ทันสมัยมาก มีวัยรุ่นเยอะมากค่ะ แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งครบครันสุด มีรถไฟฟ้ารถเมล์ทุกอย่างเข้าถึงหมดเลยค่ะ ใครที่จะมาเรียนที่ nanjing ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเดินทางลำบากนะคะ nanjinguniversity นะคะ เป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของมณฑลเจียงซูเลยนะคะสำหรับป.ตรีนะคะ จะไม่มีภาคภาษาอังกฤษเลยค่ะ จะเป็นภาคจีนล้วนๆเลย สิ่งที่จะต้องใช้ก็จะมี HSK TOEFL IELTS นะคะ แล้วก็จะมีการสอบข้อเขียนแล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ แนะนำว่าควรจะเก่งจีนในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเด็กที่เข้ามาเรียนที่มหาลัยเหล่านี้ค่ะ จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเก่งมากๆค่ะ มหาลัย nanjing จะดังด้าน liberal art นะคะ ที่ nanjing University นะคะ จะมีออฟฟิศที่เขาดูแลเด็กต่างชาติโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวเจจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม ที่ nanjing University นะคะ จะมี 2 campus หลักๆ คือ campus กู่โหลและ campus เซียนหลินนะคะ กู่โหลจะเป็น campus เก่า เซียนหลินจะออกแนวธรรมศาสตร์รังสิตอีกแล้วค่ะ เจไปมาที่กู่หลงนะคะ เป็นมหาลัยที่วิวสวยค่อนข้างเงียบนะคะ แล้วก็มีตึกเก่าๆ100 ปีอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนที่เจไปเยี่ยมชมมหาลัย nanjing นะคะ และนี่ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะคะ ที่เจอยากจะมาแบ่งปันข้อมูลที่เจมีอยู่เนี่ยให้เพื่อนๆฟังนะคะ เจก็อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจไปเรียนต่อที่ประเทศจีนกันนะคะ เพราะว่าภาษาจีนนะคะ เป็นภาษาที่สำคัญเนาะเจในอนาคตเนี่ยเจคิดว่ามันจะยิ่งสำคัญกว่านี้ค่ะ และการศึกษาที่ประเทศจีนนะคะ ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ตอนนี้เจก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมตัวเพื่อจะทำวีซ่านะคะ เดี๋ยวเจจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าขั้นตอนการไปเรียนของเจเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เจก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทางมหาลัยจะให้เรียนออนไลน์ไปก่อนหรือเปล่า หรือว่าเปิดเทอมตามปกติซึ่งเปิดเดือนกันยานะคะ ไว้รอติดตามชมกันด้วยนะ ใครมีคำถามเมนไว้ได้ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเจจะตอบทุกคำถามเลย วันนี้เจไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ